ในช่วงของสถานการณ์โควิด -19 หลายๆ คนก็คงจะ work from home กันใช่ไหมล่ะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำสำหรับการดูแลสุขภาพในช่วงที่เราทำงานอยู่ที่บ้านกันค่ะ อย่างแรกค่ะก็อยากจะแนะนำให้ทุกๆคนเลือกรับประทานอาหารที่ปรุงสุกสดใหม่ จะไม่แนะนำให้ทานอาหารที่สุกๆดิบๆ เพราะว่าเชื้ออาจจะสามารถปนเปื้อนมากับอาหารได้ การปรุงให้สุกเนี่ยก็จะสามารถป้องกันการติดเชื้อได้อย่างหนึ่งแล้วก็อยากจะแนะนำให้รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่นะคะ ทานผักผลไม้วิตามินเยอะๆ เพื่อที่จะได้เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายอีกด้วยค่ะ อย่างที่ 2 พักยืดเส้นยืดสายบ้างนะคะ ไม่ควรนั่งทำงานอยู่กับที่ท่าเดิมนานๆ เพราะว่าถ้าเราทำอย่างนั้นก็อาจจะทำให้เกิดออฟฟิศซินโดรมตามมาได้ ดังนั้นก็อยากจะแนะนำให้พยายามยืดกล้ามเนื้อบริเวณคอบ่าไหล่เพื่อเป็นการป้องกันการเกิดออฟฟิศซินโดรมกันค่ะ อย่างที่ 3 นะคะ พยายามทำจิตใจให้แจ่มใสเบิกบานอยู่เสมอ ไม่ควรเคร่งเครียดกับการทำงานมากจนเกินไปค่ะ เวลาที่เราทำงานอยู่คนเดียวที่บ้านเนี่ยก็อาจจะเกิดความเครียดได้โดยที่เราไม่รู้ตัวเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราตึงเครียดกับงานมากจนเกินไปแล้วเนี่ยก็อยากจะให้หาเพลงฟังหรือว่าหาหนังดูสักตอนนึงอาจจะเป็นการช่วยผ่อนคลายความเครียดนั้นลงได้ค่ะ ค่ะ อย่างที่ 4 ค่ะ การจัดตารางเวลาชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญไม่ควรเอาเวลางานแล้วก็เวลาส่วนตัวเนี่ยมารวมกัน อย่างเมื่อก่อนเนี่ยเราทำงานที่ทำงานหรือว่าที่ออฟฟิศเนี่ยจะมีเวลาเข้าออกหรือเวลาพักที่ชัดเจนใช่ไหมคะ ดังนั้นเช่นกันค่ะ เวลาที่เราทำงานที่บ้าน ตอนเช้าตื่นมาทำงาน พอได้เวลาพักเที่ยงเนี่ยก็ควรจะหาอะไรทาน แล้วถึงเวลาเลิกงานเนี่ยก็ควรจะเลิกงานแล้วก็ไปพักผ่อน ไม่ควรที่จะทำงานแล้วจนเลยเวลาเลิกงานไปนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นค่ะจะส่งผลเสียต่อสุขภาพเราได้ค่ะแต่อย่างสุดท้ายนะคะ เราก็ยังคงต้องให้ความสำคัญกับ social distancing การล้างมือ แล้วก็การสวมหน้ากากอนามัยค่ะ และไม่ควรสังสรรค์ทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันในขณะนี้ แม้ว่าเราจะอยู่ที่บ้านเนี่ยเราก็ควรที่จะเว้นระยะห่างกันภายในครอบครัวนะคะ เพื่อป้องกันการติดต่อกันเอง แล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ เพื่อป้องกันแล้วก็ลดโอกาสในการติดเชื้อได้อย่างหนึ่งแล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เราจะออกไปนอกบ้านเนี่ยก็ควรที่จะสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านค่ะแล้วทั้งหมดที่ได้บอกไปนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้ไม่ยาก แล้วก็ยังทำให้ร่างกายแล้วก็จิตใจเนี่ยแข็งแรงนะคะ พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะ work from home หรือว่าที่ไหนก็ตาม วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ